เปิดดวงลัคนาราศีเมษประจำเดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนที่งานรุ่งพุ่งติดจรวด เงินได้มามหาศาล ความรักก็สุขสดใส จะเป็นช่วงเวลาไหนบ้างไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับทุกท่านและชาวลัคนาราศีเมษครับ อี พี นี้อาจารย์มาในธีมวันแห่งความรักวันวาเลนไทน์ครับ เพราะเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ทุกท่านสมหวังทั้งการเงินการงานและความรักกันเลยนะครับ และอาจารย์ก็จะดูให้ครบทั้งห้าเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เลขนำโชคด้วยครับ ไปวางแผนกันได้เลยครับ แหมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าดาวประจำตัวเราชาวเมษคือดาวอังคารครับ และข่าวดีของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ คือดาวอังคารย้ายวันที่ห้ากุมภาพันธ์ คือก่อนห้ากุมภาพันธ์เนี่ยดาวอังคารก็อยู่ในภพสุภะเนี่ยก็ถือว่าดีถือว่าโดดเด่นนะครับ แต่พอห้ากุมภาไปแล้วเนี่ยแหละครับ ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาอุดสุดยิ่งใหญ่ จะมีพลังอันใหญ่หลวงที่จะนำมาลงมือในการทำงานในการทำมาหากินให้ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่โตครับ โดดเด่นเลยก็ว่าได้ แล้วนอกจากเป็นมหาอุดแล้วยังได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์ครับ ตามหลักคัมภีร์กล่าวไว้ว่าปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์เรือนดีทวีคูณกัมมะกูลอริเขาก็นี่ไงดาวอังคารไปลอยอยู่ในเรือนกัมมะครับ โอ้โหเป็นจังหวะที่ ดวงชะตา ลุ่งพุ่งกระฉูดการงานดีสดใสเป็นจังหวะที่ สร้างงานต่อก่องานใหม่ได้หมดเลยนะครับไปลุยไปทำงานเลยเพราะตัวไปอยู่กับงานแล้วครับเหมาะกับทำงานบางคนจะออกไปทำธุรกิจส่วนตัวออกได้เลยบางคนได้งาน ใหม่งานที่ดีลุยทำครับ เป็นช่วงเวลาที่เราจะมีกำลังใจฮึกเหิมมากนะเพราะดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวความกล้าแข็งขยันและไม่ได้ขยันธรรมดาเขาเรียกขยันแบบสุดๆขยันแล้วได้อุดมเกณฑ์แปลว่าขยันแล้วรวยครับโอ้โหยิ่งต้องรีบทำแล้วดาวพฤหัสบดีก็เดินหน้าทับลัคนาราศีเมษไร้เงาดาวราหูที่จะคอยเบียดบังมันก็มีแต่เรื่องดีๆไงครับเพราะนั้นก็บอกเลยครับหายป่วยหายเจ็บหายจนขยันลงมือทำสำเร็จร่ำรวยอุดมสมบูรณ์นี่พูดอย่างนี้ได้เลยนะโดดเด่นเลย และอย่าลืมว่าดาวประจำตัวเราอะราศีเมษนะครับดาวเกตเนี่ยยังอยู่กับเราเกือบทั้งเดือนเลยนะครับกว่าจะย้ายออกก็ยี่สิบหกกุมภาพันธ์แสดงว่าเราก็ยังเซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นอยู่นะครับก็เอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ถ้ารู้สึกดีลงมือทำรู้สึกไม่ดีไม่ต้องทำไม่ต้องทำอะไรเลยเพราะเดี๋ยวมันจะมีแต่ปัญหานี่เห็นไหมเหมือนท่านก็มาบอกก็เซนส์แรงลางสังหรณ์แม่นนี่ก็ยินดีด้วยนะครับทำอะไรก็จะเจริญรุ่งเรืองงานรุ่งพุ่งติดจรวดกันไปเลยนะครับสดใสเลยแหละโดดเด่นขยันมากมีลู่ทางที่ดีมากลงมือทำนะครับ แล้วการเงินกับโชคลาภก็ดีต่อเนื่องตามๆกันมาเลยนะครับ โดยเฉพาะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวการเงินแล้วครับ ก่อนวันที่สิบสามกุมภาพันธ์เนี่ยเขาก็โคจรอยู่ในภพสุภะครับ สุภะก็แปลว่ามีความสุขความสำเร็จความเจริญดีครับแต่พอวันที่สิบสามกุมภาไปแล้วครับ ดาวศุกร์เราครับ โคจรได้ตำแหน่งเทวีโชคโฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจและศักดิ์พระราชาราชินีไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองแสดงว่าจะได้เงินได้ทองง่ายขึ้นมีคนเมตตาอุปถัมภ์อยู่ในเรือนการงานอีกแล้วก็ได้งานได้เงินโหเงินทองไหลมาเทมามีนะเมตตามหานิยมแล้วยังไม่จบครับดาวศุกร์อยู่ในภพกรรมะได้ตำแหน่งปัสสาวะอุดมเกณฑ์การเงินได้อุดมเกณฑ์ก็แปลว่ารวยมากรวยสุดๆครับโอ้โหยินดีด้วยเลยดาวนี้จะอยู่ไปทั้งเดือนหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์แสดงว่าเข้าวันวาเลนไทน์เนี่ยความรักสุดสดใส ดูดี เงินก็ดีตามไปด้วยโอ้โหมันแจ๋วมากเลยล่ะครับ และที่สำคัญครับดูนะครับฟังดีๆเลยนะครับอังคารอยู่ร่วมดาวศุกร์ครับ ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาอ้าแสดงว่าถ้าเราปากหวานเจรจาดีอังคารก็ตัวเราไงเราก็รับเลยรับเงินรับทองรับโชครับลาภรับความสุขความสำเร็จความเจริญเฮงๆปังๆเลยครับแหมยินดีด้วยเลยนะการเงินดูสดใสแน่นอนนะมีกินมีใช้มีความสุขสนุกสนานแหมยินดีด้วยนะยิ่งลงมือทำในเรื่องของการงานเยอะๆก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ถ้าเป็นมองในเรื่องโชคลาภอ่าแน่นอนดาวเสาร์ไปรออยู่ในเรือนโชคลาภแล้วแสดงว่างานเป็นลาภก็เน้นทำมาหากินไปก่อนและวันที่สิบห้ากุมภาดาวอาทิตย์ก็มาอยู่ในเรือนโชคลาภอาทิตย์มาจะพบปุตตะปุตตะลาภะแปลว่าจะมีโชคมีลาภจากลูกหลานบริวารหรือคนอายุน้อยกว่าหรือสัตว์เลี้ยงของเราจะให้โชคให้ลาภอ่าก็ทำตามนี้เลยหลังวันที่สิบห้ากุมภาไปเสี่ยงโชคคนคนอายุน้อยกว่าเด็กบอกเลขลูกบอกเลขแล้วซื้อก็มีมุมที่จะถูกก็ได้ด้วยนะครับ และต่อเนื่องกันเลยนะ ดาวพุธเห็นไหมครับมาวันที่สิบสี่กุมภาก็ไปสถิตอยู่ในเรือนโชคลาภแล้วดูนะอาทิตย์พุธเสาร์นี่คู่มิตรคู่สมพลคู่ธาตุไฟโอ้โหแสดงว่าโชคลาภก็มีมาไม่น้อยถึงแม้ว่าดาวโชคลาภจะเป็นวินาศแต่วินาศก็ดาวพฤหัสก็วิ่งมาทับตัวเราไงเห็นไหมก็ไม่ได้จะหายไปไหนเลยแสดงว่าจะมีโชคมีลาภหลั่งไหลเข้ามานะจะเป็นการเสี่ยงโชคก็ได้เสี่ยงแล้วถูกได้รางวัลก้อนใหญ่ก้อนโตหรือจะเป็นอะไรที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จคืออุปสรรคน้อยติดขัดน้อยลาภลื่นเยอะก็เหมือนได้โชคได้ลาภไงหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองหรือคำพูดเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายดีดาวพุธวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ไปแล้วก็ได้เทวีโชคเห็นไหม ชาวเมษเนี่ยมีเทวีโชคถึงสองดวงเลยนะครับหลังกลางเดือนไปแล้วเนี่ย ดีต่อใจมากๆเห็นไหมเจรจาติดต่อสื่อสารค้าขายอะไรมันมีความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองครับแหมมันเป็นอะไรที่ดีจัดๆเลยนะดาวพฤหัสก็เป็นราชาโชคทับตัวเราอีกโอ้โห เอาสิครับมาแน่นอนครับในเรื่องโชคลาภนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ ต่อมาในเรื่องการงาน เราก็ต้องโฟกัสดาวเสาร์ก่อนเลยเป็นดาวการงานไปรออยู่ในเรือนลาภะก็อยู่ทั้งเดือนเลยแล้วกลางเดือนมีดาวเสาร์มีดาวอาทิตย์ครับมาเสริมอีกอ้าวนั่นแสดงว่าอะไรครับอาทิตย์กับเสาร์เป็นคู่ธาตุไฟแสดงว่าทำตัวให้สว่างงานการเราพยายาม เปิดไฟ อะไรอย่างเงี้ยเปิดหน้าร้านให้สว่างไว้ก่อนก็จะเสริมกับธุรกิจการงานเราได้หรือทำงานอะไรไปก็ได้คุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จดาวการงานไปเจอดาวเสาร์ที่สิบสี่กุมภาเจรจาติดต่อสื่อสารราบรื่นเซ็นสัญญา sign contract โอ้โหเปิดตัว ผลิตภัณฑ์ใหม่กิจการใหม่ขยับขยายลุยต่อก่องานใหม่สร้างงานใหม่สร้างธุรกิจใหม่ไปได้หมดดาวการเงินก็อยู่ในเรือนการงานดาวตัวเองก็ลอยในเรือนการงานตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์เห็นไหมสรุปเลยเดือนนี้เหมือนกับฟ้าดินส่งมาให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องการทำงานอย่างยิ่งใหญ่ ยิ่งยวดโอ้โหดีสุดๆก็คือพูดง่ายๆว่ามีแต่ดาวคู่มิตรครับไปลอยอยู่ในเรือนการงานและสัมพันธ์กับดาวโชคลาภเห็นไหมก็ทั้งโชคทั้งงานนั่นแหละเฮงปังรวยปัวปังอลังการแน่นอนครับโอ้โหยินดีจริงๆนะครับตรงนี้ ต่อมาเรื่องความรักกันบ้าง แน่นอนครับดาวศุกร์เลยเห็นไหมดาวศุกร์ต้นเดือนอยู่ในภพสุภะอ้าวความรักก็เริ่มมีความสุขความสำเร็จมีความสมหวังคนรักน่ารัก nice ดีขึ้นนะครับแต่ถ้าชัดๆๆหน่อยเนี่ยดาวศุกร์เป็นเทวีโชคไงสิบสามกุมภาพันธ์แสดงแฟนเราจะมีเกณฑ์สายเปย์รักสดใส อ่าความรักดีขึ้นยิ่งปากหวานเรายิ่งได้ของดีอ่ามีเกณฑ์ได้ไปกินไปเที่ยวไปช้อปปิ้งอะไรร่วมกันมีความสุขได้ของขวัญปีใหม่ นะหรือ หรือคนโสดครับหลังสิบสามกุมภาพันธ์ไปแล้วเจอคู่จากการทำงานเนี่ยอันเนี้ยเป็นประสบการณ์ตรงเลยผมดูดวงลูกดวงนะเขามีดาวคู่อยู่ในเรือนการงานเนี่ย ตั้งแต่เกิดนะเขาก็เลยบอกมาเลยว่าอ่าใช่ตอนทำงานแล้วเขาเจอกันแต่ตอนนี้เขาลาออกจากงานนะแต่แฟนยังอยู่ก็แปลว่าให้รู้ว่าตอนเริ่มต้นเจอกันคบกันเจอจากการงานเพราะฉะนั้นช่วงสิบสามกุมภาพันธ์หรือหลังวันวาเลนไทน์ไปแล้วเนี่ยมีเกณฑ์จะเจอคนรักจากการทำงานนะครับเพราะนั้นไปตั้งใจทำงานเลยเขาเรียก Lucky in Love and Lucky in Game ครับโอ้โหดีสุดๆยินดีด้วยนะครับในเรื่องความรักดูแล้วแหม ดาวสดใสมากก็ดาวพฤหัสเห็นไหมก็ให้โชคเรื่องความรักกับเราได้หมดเรื่องความรักดูดีทำตัวน่ารักน่ารักหน่อยเป็นหนักเลยล่ะโอ้โหทีนี้ยินดีด้วยเลยนะครับตรงนี้ สุดท้ายครับเรื่องลูกและบริวารครับ ครอบครัวก็ดาวจันทร์ภพพันธุพันธุก็ยังโคจรอยู่ในมุมดีไม่มีดาวอะไรหลายๆมาทำมุมแล้วก็สุขสดใสมีความสุขกันไปหรือดีไม่ดีมีดาวศุกร์มะเร็งอังคารมะเร็งมีเกณฑ์จะพาที่บ้านไปเที่ยวครอบครัวไปเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศเอาได้หมดเลยครับไม่มีปัญหาถ้าเป็นเรื่องลูกน้องทีมงานก็ดาวอาทิตย์ก็ไปอยู่ในเรือนลาภะหลังวันที่สิบห้าก่อนวันที่สิบห้ากุมภาก็ไปอยู่ในเรือนกรรมะอ่ะก็แปลว่า ช่วงนี้ลูกน้องบริวารก็ตั้งใจทำงานดีดาวตัวเองก็โดดเด่นทำเองก็ได้ให้ทีมงานให้ลูกน้องทำก็ได้ต่ออีกก็ได้สองต่อสามต่อ งานเนี้ยบอกเลยได้แบบเบิ้ลๆดาวการเงินเป็นเทวีโชคและปัสสาวะอุดมเกณฑ์ดาวอังคารเป็นมหาอุดและปัสสาวะอุดมเกณฑ์เห็นไหม ไอ้คำว่าเบิ้ลๆเนี่ยแปลว่าโชคสองชั้นโชคสองต่อยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวถูกสองรางวัลทำอะไรแล้วได้ผลประโยชน์สองทางสามทางขึ้นไปโอ้โหมันดีมากเลยนะครับเพราะนั้นรีบลุยลงมือทำมาหากินเลยเป็นเดือนที่ดีมากเพราะว่าถ้าเข้าเดือนมีนาเนี่ยเดี๋ยวดวงดาวจะไม่ได้ดีอย่างนี้แล้วนะแปลว่ากุมภาต้องลุยให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยไปเลยเพราะมีนาเดี๋ยวจะเข้าเรือนวินาศนะครับตรงนี้เมื่อรู้แล้วลงมือทำก่อนจะได้รวยก่อนไปเลยครับยินดีด้วยครับ สุดท้ายครับเลขนำโชคหนึ่งหกสามเก้าแปดครับให้ไว้มานานนะครับก็รวยกันไปหลายคนก็ขอให้เลขนี้เป็นเลขนำโชคกับชาวลัคนาราศีเมษด้วยนะครับ แล้วเมื่อฟังกันแล้วเนี่ยท่านใดที่อยากดูดวงเจาะลึกนะเพราะดูไม่ไม่ต้องถึงพื้นดวงและดาวจรเนี่ยแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้าทำตามที่ไลน์บอกได้เลยหรือจะฟังต่อให้จบจะมีบอกว่าดูแล้วได้อะไรต้องทำเช่นไรหรือภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลมีวิธีอย่างไรไปฟังต่อตามนี้กันได้เลยครับ
และนี่คือภาพรวมดาวจรนะครับไม่ใช่ดวงคนใดคนหนึ่งนะครับแต่ใช้ดูเป็นแนวทางเป็น guideline ได้ครับ และถ้าอยากรู้ดวงเราเองนะครับว่าจะได้มากได้น้อยให้แม่นยำสุดๆเนี่ยต้องดูดาวตอนเกิดและวันที่เกิดครับและอาจารย์เกตเทวานะครับก็รับดูดวงแบบเจาะลึกเลยนะครับทำตามลูกศรชี้ได้เลยครับแอดไลน์ แอทไซน์เกตเทวาหกห้าครับแล้วทำตามที่ไลน์บอกรับประกันได้ด้วยภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ และก็ต้องบอกนะครับว่า YouTube ครับมีปุ่ม Super Thanks แล้วนะครับใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เกรทเทวาครับทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือปุ่ม Super Thanks ก็คือรูปหัวใจครับอยู่ด้านล่างของคลิปนั่นเองนะครับ นี่แหละครับกรอบสีแดงครับคำว่าขอบคุณครับแตะเข้าไปได้เลยนะครับจะมีตั้งแต่สี่สิบบาทถึง หนึ่งพัน บาทครับร่วมเป็นกำลังใจให้อาจารย์เกรทเทวาและแตะซื้อและส่งมาได้เลยนะครับ และก็ต้องบอกนะครับว่าปัจจุบันนี้ครับ ช่องอาจารย์เกตเทวามีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับเป็นช่องมหาชนอย่างแท้จริงและอาจารย์ก็จะทำคลิปที่มีคุณภาพทำนายดวงชะตาอย่างแม่นยำแบบเจาะลึกรายละเอียดถึงพื้นดวงเนี่ยให้ทุกท่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเลยนะครับกดติดตามครับกดกระดิ่งนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ภาพนี้ขึ้นมานะครับนั่นแหละครับเรียกว่าติดตามแล้วครับฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้เราก็รอดก่อนนะครับแล้วใครที่กดติดตามอาจารย์ก็ขอให้ผลบุญที่อาจารย์ได้ทำมานะครับให้ทุกท่านที่กดติดตามประสบความสำเร็จรุ่งเรืองสมหวังร่ำรวยมีโชคมีลาภด้วยนะครับตรงนี้
แล้วก่อนจากกันไปครับอาจารย์เกตเทวามีภาพเฉลิมดวงชะตาส่วนบุคคลเป็นรูปดวงเราเองไม่เหมือนใครในโลกครับ และมีไว้ดีอย่างไรครับมีคาถาบูชาดวงชะตาคาถาเงินล้านครับยิ่งสวยจะเป็นมงคลหนุนดวงสำเร็จร่ำรวยครับและมีสีมงคลเป็นพื้นหลังนะครับให้สีอะไร
ไปนะครับ ไปประยุกต์กับข้าวของเครื่องใช้ทุกชนิดเลยนะครับ ให้ใช้คุมนี้สีนี้เลยนะครับ จะได้สำเร็จได้รวดเร็วขึ้นครับ สามครับ รู้ลัคนาเกิดที่แท้จริงครับ จะได้มาฟังช่องอาจารย์เกตเทวา ได้ถูกต้องแม่นยำมากขึ้นครับ รู้ท่ารู้เรื่องสู่ความมั่นคงครับ สี่ครับบันทึกภาพโทรศัพท์มือถือเป็นมงคลแล้วไม่พอนะครับ เวลาไปทำบุญวัดไหนนะครับ เขียนรูปดวงแบบนี้ที่ตามที่ให้ไปได้เลยนะครับ และอธิษฐานขอพรครับ ผลบุญนั้นจะสำเร็จ success สำเร็จผลได้เร็วขึ้นครับ สุดท้ายครับนำไปปริ้นไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับ จะเสมือนมีเทพเทวาคุ้มครองเราอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ และมีลูกค้าอาจารย์ครับทำแบบนี้นะครับและนำไปเสี่ยงโชคได้รางวัลไปหลายหมื่นเลยนะครับโหดีขนาดนี้ครับ บูชาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ สนใจก็ add ไลน์มานะครับ at sign เกรทเทวาหกห้าครับ ทักมาสั่งภาพดวงครับ แล้วก็พิมพ์ต่อเลยนะครับ บอกชื่อนามสกุลจริง วันเดือนปีพศเกิดเวลาเกิดและจังหวัดเกิดนะครับ แล้วก็โอนเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมาได้เลยครับใครทำครบก่อนนะครับ อาจารย์เกรทเทวาจะจัดส่งทางไลน์ให้ก่อนได้เลยนะครับ และสุดท้ายครับ อาจารย์เกรทเทวายินดีรับตรวจดวงชะตาเป็นรายบุคคลครับ เพราะดูดวงแม่นยำครับต้องดูดาวพื้นดวงเกิดของคุณ สิบ ดวงครับ บวกดาวจรอีก สิบ ดวงครับ จะบอกได้หมดทุกอย่างครับ จะมีคำตอบครับ ช่วงเวลาไหนจะดี จะต้องแก้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ
แล้วดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาแบบเจาะลึกแล้วจะได้อะไรบ้าง นี่เลยครับ การเงินจะรวยไหมได้จากอะไร เก็บแบบไหนดี ปีนี้จะรวยไหมช่วยวางแผนด้านการเงินให้ได้นะครับ ตรงนี้ แล้วการงานจะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการดี งานที่ทำแล้วจะรวยหรือไม่ ปีนี้ลงทุนขยับขยายดีหรือเปล่า ช่วยวางแผนธุรกิจ เปลี่ยนงานดีหรือไม่ ส่วนในเรื่องความรักครับเราก็จะดูนะครับว่ามีคู่ดีหรืออยู่คนเดียวอันไหนดีกว่ากัน เนื้อคู่จะมาจากทิศทางไหน และมีลักษณะสูงต่ำดำขาวทำงานอะไรเป็นแบบไหนดี มีแล้วจะรวยหรือไม่ดีขึ้นหรือแย่ลง จะเจอเนื้อคู่ช่วงเวลาไหน จะไปต่อหรือพอแค่นี้ และเรื่องอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูก บริวารโชคลาภดีไหมนะครับ สุขภาพร่างกายเป็นเช่นไรโรคภัยไข้เจ็บ มีเกณฑ์ต้องดูแลสุขภาพเช่นใดถึงจะดีนะครับครอบครัว บ้าน รถ เดินทางเพื่อนฝูงต่างๆ ดูได้หมดทุกอย่างช่วยกันแก้ปัญหาให้ทุกเรื่องทุกปัญหามีทางออกนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือสีมงคลเลขมงคลมหารวยดูดทรัพย์รับทรัพย์รับโชคครับตรงนี้ และเป็นเลขเฉพาะตัวเฉพาะตนเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นใครมาดูจะได้หมดนี้เลยนะครับ เรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าสนใจก็นี่เลยครับ สแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ค่าครูเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพียงเท่านั้นครับ ประสบการณ์เรียกว่าเกือบสิบปีนะครับ เพราะนั้นมีทางออกให้คุณได้อย่างแน่นอนครับ มั่นใจได้เลยนะครับ สนใจก็ add ไลน์นี่ครับ at sign เกรทเทวาหกห้าที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับ เราจะดูให้ครบจัดลึกจัดเต็มไม่มีอั้นเลยนะครับ ทายกันแบบเนื้อๆเน้นๆ ตอบทุกคำถามเลยก็ว่าได้นะครับ
และที่สำคัญครับอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูนะครับควรดูดวงตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเรื่องดีสุดเช่นตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในภาวะที่สบายๆกลางๆนะครับมาดูเลยครับเราจะช่วยวางแผนไปสู่ความสำเร็จได้เลยนะครับอาจจะทำให้คุณเป็นเศรษฐ
และนี่นะครับก็คือการแอดไลน์ครับ at sign เกตเทวาหกห้ามานะครับก็แตะเพิ่มเพื่อนมาได้เลยนะครับ แล้วก็อ่านในไลน์ครับก็จะเจอภาพนี้นะครับก็คือกติกาการดูดวงกับอาจารย์เกรทเทวาครับก็ทำตามที่กติกาที่ไลน์บอกครับก็จะมีโปรโมชั่นบอกเลยนะครับว่าถ้า จองมาเลยนะครับโอนเงินบัญชีอาจารย์เกรทเทวานะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะครับแล้วก็เสร็จแล้วพอโอนจองมาก็บอกวันเดือนปีเกิดพศเกิดและเวลาเกิดครับเนี่ยครับจะได้ดูภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจองมาอย่างแน่นอนครับ
แน่นอนครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากกระตุ้นยอดขายมีรายได้เพิ่มขึ้นสำเร็จและร่ำรวยนะครับอาจารย์เกตเทวายินดีเป็นผู้ช่วยครับในการเชียร์สินค้านะครับเพื่อเพิ่มรายได้ด้วยการออกงานอีเวนต์เพิ่มยอดขายจากภาพที่เห็นนะครับก็จะเห็นเลยว่าขายดีมากๆเลยนะครับและยังได้ดูดวงวางแผนชีวิตกันด้วยนะครับและเราจะสมหวังร่ำรวยไปด้วยกันนะครับสนใจก็แอดไลน์ที่ขึ้นนี้ได้เลยนะครับ และก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมนะครับไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับและที่สำคัญท่านใดฟังแล้วอยากรู้ลัคนาเพราะลัคนานั้นแม่นกว่าราศีนะครับ ง่ายๆเลยครับฝากวันเดือนปีพศเกิดครับเวลาเกิดแบบเป๊ะๆนะครับช่วงเวลากว้างๆนะครับอาจจะไม่ได้ตอบให้นะครับตรงนี้และจังหวัดเกิดนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับถ้าข้อมูลถูกต้องตอบให้อย่างแน่นอนครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและ สั่นกระดิ่งนะครับเพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้ก่อนครับและพบกันครับ